สวัสดีค่ะนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ทุกๆคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับคุณครูแปรงนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยค่ะ และวันนี้คุณครูแปรงก็จะมาให้ความรู้กับนักเรียนนะคะ ซึ่งเรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ ก็ต่อเนื่องมาจากคาบเรียนที่แล้วที่คุณครูขวัญเรือนได้สอนพวกเราไปนะคะ คุณครูขอทบทวนสักเล็กน้อยนะคะ ขอถามนักเรียนว่า พยัญชนะรอเรือ2ตัวติดกันแบบนี้ เด็กๆเรียกเขาว่าอะไรคะ ถ้าใครยังจำที่คุณครูขวัญเรือนสอนได้นะคะ พยัญชนะรอเรือติดกัน2ตัวแบบนี้ เราเรียกเขาว่า รอหันนะคะเด็กๆ และวันนี้นะคะเรื่องที่คุณครูจะมาสอนก็คือเรื่องคำที่ใช้ รอหันแบบมีตัวสะกดค่ะจำได้ไหมเมื่อคราวที่แล้วเด็กๆเรียนกับคุณครูขวัญเรือนไป เป็นเรื่องของรอหันที่ไม่มีตัวสะกดใช่ไหมคะ และวันนี้เราจะลองมาดูซิว่ารอหันที่มีตัวสะกดจะต้องอ่านอย่างไรและมีคำว่าอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะเด็กๆ
คำที่ใช้รอหันมีตัวสะกด คือการอ่านออกเสียงเหมือนประสมเสียงอะ และมีเสียงตัวสะกด ตามมาตราตัวสะกดของคำนั้น หมายถึงว่าถ้าหากเด็กๆเจอพยัญชนะที่ตามหลังรอหัน แปลว่าเราต้องอ่านออกเสียงตามมาตราตัวสะกดในคำนั้นๆนะคะเด็กๆ ไปดูตัวอย่างกันค่ะ เช่น เว้นวรรค สรรพสินค้า อุปสรรค และ กรรมการ เรามาดูวิธีการอ่านคำที่ใช้รอหันมีตัวสะกดนะคะ เมื่อรอหันสองตัวอยู่หลังพยัญชนะ และมีตัวสะกด ให้อ่านออกเสียงเป็นเสียงอะ กับเสียงตัวสะกดนั้นๆ อย่างเช่น เว้นวรรค อ่านว่า เว้นวรรค สังเกตไหมคะว่าคำว่าวรรคตามหลังรอหันจะมีพยัญชนะคอควาย ซึ่งพยัญชนะคอควายอยู่ในมาตรากก เราจึงต้องอ่านออกเสียงเป็นเสียงตัวสะกดในมาตรากกค่ะ และอีกคำหนึ่งคือคำว่าสรรพนาม อ่านว่าสรรพนาม คำว่าศัพท์นะคะ นักเรียนจะเห็นว่าตามหลังรอหันจะมีพยัญชนะพอพาน ซึ่งพยัญชนะพอพานเป็นตัวสะกดที่อยู่ในมาตรากก ดังนั้นคำว่าศัพท์เราจึงต้องออกเสียงอยู่ในตัวสะกดมาตรากกนั่นเองค่ะ ต่อไปคุณครูจะพานักเรียนไปฝึกอ่านคำรอหันที่มีตัวสะกดเพิ่มเติมนะคะ เพราะยังมีอีกหลายคำเลยค่ะที่เราจะต้องเรียนรู้ไปกันเลยค่ะ คำที่หนึ่งกรรมการ อ่านว่า กรรมการ สำหรับคำว่า กรรม นักเรียนจะสังเกตว่ามีพยัญชนะมอม้า ตามหลังรอหันอยู่ เราจึงอ่านออกเสียงคำว่ากรรม อยู่ในเสียงมาตรากลมค่ะ แต่เวลาเขียนคำอ่าน เด็กๆสามารถเขียนคำอ่านโดยให้คำว่ากรรม ประสมด้วยสระอำได้เลยนะคะ เพราะสระอำเป็นสระที่มีเสียงพยัญชนะท้าย ถ้าหากเด็กๆยังจำได้ เรื่องนี้เราเรียนผ่านมาแล้ว เสียงพยัญชนะท้ายของสระอำก็คือพยัญชนะมอม้านั่นเองค่ะ ดังนั้นเวลาเขียนคำอ่าน ถ้าหากเด็กๆเจอพยัญชนะมอม้าตามหลังรอหัน สามารถเขียนคำนั้นโดยประสมสระอำได้เลยค่ะ คำที่สอง พรรณนา อ่านว่า พรรณนา คำว่าพันมีพยัญชนะนอเณร ซึ่งอยู่ในตัวสะกดมาตรากล ตามหลังรอหันอยู่ ดังนั้นเราจึงอ่านออกเสียงพันเป็นเสียงสระอะ และตามด้วยเสียงตัวสะกดมาตรากลค่ะ คำที่สามสรรพคุณ อ่านว่า สรรพคุณ คำว่าสับมีพยัญชนะพอพาน ซึ่งอยู่ในตัวสะกดมาตรากบ ตามหลังรอหัน ดังนั้นเราจึงอ่านออกเสียงคำว่าสับ ประสมด้วยเสียงสระอะ และตามด้วยเสียงตัวสะกดมาตรากบค่ะ คำที่สี่ ธรรมชาติ อ่านว่า ธรรมชาติ คำว่าธรรม มีพยัญชนะมอม้า ตามหลังรอหัน ซึ่งพยัญชนะมอม้า อยู่ในเสียงตัวสะกดมาตรากลม ดังนั้นเราจึงอ่านออกเสียงคำว่าธรรม ประสมด้วยเสียงสระอะ และตามด้วยเสียงตัวสะกดมาตรากลมค่ะ คำที่ห้า พรรคพวก อ่านว่า พรรคพวก คำว่าพรรคมีพยัญชนะคอควาย ตามหลังรอหัน ซึ่งพยัญชนะคอควาย อยู่ในตัวสะกดมาตรากก ดังนั้นเวลาเราอ่านออกเสียงคำว่าพัก เราจึงอ่านออกเสียงด้วยพยัญชนะพอพาน ประสมเสียงสระอะ แล้วตามด้วยเสียงตัวสะกดมาตรากกค่ะ คำที่ 6 ทศวรรษ อ่านว่า ทศวรรษ คำว่าวัด มีพยัญชนะสฤษีตามหลังรอหัน ซึ่งพยัญชนะสฤษีคือพยัญชนะที่อยู่ในมาตรากฎ ดังนั้นเวลาเราอ่านออกเสียงคำว่าวัด เราต้องอ่านออกเสียงด้วยพยัญชนะวอแหวน ประสมเสียงอะ แล้วตามด้วยเสียงตัวสะกดในมาตรากฎค่ะ ซึ่งเวลาเขียนคำอ่านเราก็จะแทนด้วยพยัญชนะดอเด็กนะคะ คำที่ 7 สัตวรรษ อ่านว่า สัตวรรษ คำว่าวัด มีพยัญชนะสฤษีตามหลังรอหัน พยัญชนะสฤษีอยู่ในตัวสะกดมาตรากฎ ดังนั้นเราจึงอ่านออกเสียงคำว่าวัด เป็นเสียงพยัญชนะวอแหวน ประสมเสียงสระอะ แล้วตามด้วยเสียงตัวสะกดมาตรากฎค่ะ คำที่ 8 นิทรรศการ อ่านว่า นิทรรศการ คำว่าทัศมีพยัญชนะสอศาลาตามหลังรอหัน ซึ่งพยัญชนะสอศาลาคือพยัญชนะที่อยู่ในมาตรากฎ ดังนั้นเวลาเราอ่านออกเสียงคำว่าทัศเราจึงอ่านออกเสียงเป็นพยัญชนะทอทหารประสมเสียงสระอะ แล้วตามด้วยเสียงตัวสะกดมาตรากฎค่ะ คำที่ 9 วรรณคดี อ่านว่า วรรณคดี คำว่าวันมีพยัญชนะนอเนนตามหลังรอหัน ซึ่งพยัญชนะนอเนนเป็นพยัญชนะที่อยู่ในตัวสะกดมาตรากลนะคะ แล้วเราจะอ่านออกเสียงคำว่าวัน เป็นเสียงพยัญชนะวอแหวน ประสมเสียงสระอะ แล้วตามด้วยเสียงตัวสะกดที่อยู่ในมาตรากล เวลาเขียนคำอ่านเราจะแทนมาตรากลด้วยพยัญชนะนอหนูนะคะเด็กๆ และคำสุดท้ายคำที่ 10 อรรถรส อ่านว่า อรรถรส คำว่าอัดมีพยัญชนะถอถุงตามหลังรอหัน ซึ่งพยัญชนะถอถุงเป็นพยัญชนะที่อยู่ในมาตรากฎ ดังนั้นเวลาเราอ่านออกเสียงคำว่าอัด เราจึงอ่านออกเสียงพยัญชนะออ่างประสมสระอะ แล้วตามด้วยเสียงตัวสะกดมาตรากฎนะคะ ซึ่งเวลาเขียนคำอ่านเราจะแทนมาตรากฎนะคะ ด้วยพยัญชนะดอเด็กค่ะ หลังจากที่เด็กๆได้เรียนรู้การอ่านคำรอหันที่มีตัวสะกด ทีนี้เรามาฝึกอ่านคำรอหันที่มีตัวสะกดไปพร้อมๆกันอีกครั้งนะคะ เพื่อทบทวนความรู้ความเข้าใจให้กับนักเรียนค่ะ ไปเริ่มอ่านกันเลยค่ะ
กรรมการ พรรณนา สรรพคุณ ธรรมชาติ พรรคพวก ทศวรรษ ศตวรรษ นิทรรศการ วรรณคดี อรรถรส รอบที่ 2 คุณครูอยากให้เด็กๆ ได้ฝึกอ่านด้วยตนเองนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะใช้เมาส์ชี้แล้วเด็กๆ ลองฝึกออกเสียงด้วยตัวเองนะคะ ไปเริ่มกันเลยค่ะ และเด็กๆ ก็ได้เรียนรู้ในเรื่องของคำที่ใช้รอหันที่มีตัวสะกดกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนี้เรามาทำการทบทวนความรู้ความเข้าใจกับกิจกรรมต่อไปนี้ค่ะ คำอธิบายก็คือคุณครูจะให้นักเรียนนะคะ บอกคำอ่านของคำรอหันที่มีตัวสะกดมาให้ถูกต้องนะคะ โดยคุณครูจะกำหนดคำให้ค่ะ แล้วให้นักเรียนลองตอบคุณครูซิว่าคำที่คุณครูกำหนดขึ้นนั้นต้องออกเสียงอย่างไร อย่างเช่นคำนี้นะคะ นักเรียนคิดว่าคำนี้ควรจะออกเสียงอย่างไรคะ ระหว่างคำว่า อัด หรืออัน และคำนี้นะคะ ออกเสียงว่า อัดค่ะ เพราะคำว่าอัดมีพยัญชนะถอถุงต่อท้ายรอหันอยู่นะคะ ซึ่งพยัญชนะถอถุงก็อยู่ในตัวสะกดมาตรากดนั่นเอง เราจึงต้องอ่านออกเสียงคำนี้เป็นเสียงพยัญชนะออ่างตามด้วยสระอะ และผสมด้วยเสียงตัวสะกดในมาตรากดนั่นเองค่ะ
และสำหรับโจทย์ข้อที่1นะคะคำนี้ค่ะเด็กๆ เด็กๆคิดว่าคำนี้ต้องออกเสียงอย่างไรคะ ระหว่าง กัน หรือกำ ข้อนี้คุณครูจะให้เด็กๆคิดก่อนนะคะ 10 วินาทีค่ะ เฉลยเลยนะคะ และคำนี้ค่ะ ออกเสียงว่า กำนะคะเด็กๆ เพราะคำนี้มีพยัญชนะมอม้าตามหลังรอหันอยู่ เราจึงอ่านออกเสียงให้มอม้านะคะอยู่ในเสียงมาตรากลมค่ะ หรือเวลาเขียนคำอ่านคุณครูสอนไปแล้วนะคะ สามารถเขียนเป็นเสียงสระอำได้เลยค่ะเด็กๆ เพราะสระอำเป็นเสียงพยัญชนะท้ายที่มีพยัญชนะมอม้าเป็นเสียงสะกดอยู่ค่ะ ข้อที่2คำนี้นะคะ เด็กๆคิดว่าออกเสียงอย่างไร ระหว่าง สัก หรือ สับ ข้อนี้ง่ายมากๆเลยค่ะ จับเวลานะคะ เฉลยนะคะ และคำนี้อ่านออกเสียงว่า สับค่ะเด็กๆ เพราะพยัญชนะพอพานอยู่ในตัวสะกดมาตรากบนะคะ เวลาเขียนคำอ่านเราจะต้องแทนด้วยพยัญชนะบอใบไม้ค่ะ ดังนั้นข้อนี้อ่านออกเสียงว่า สับค่ะเด็กๆ สำหรับข้อที่3กับคำนี้ค่ะ เด็กๆคิดว่าคำนี้จะต้องออกเสียงอย่างไร ระหว่าง พับ หรือ พัก จับเวลาค่ะ เฉลยนะคะสำหรับข้อนี้อ่านออกเสียงว่า พักค่ะ เพราะมีพยัญชนะคอควายตามหลังรอหันอยู่ ซึ่งคอควายก็อยู่ในตัวสะกดมาตรากกนะคะเด็กๆ เวลาเขียนคำอ่าน เราก็จะแทนด้วยพยัญชนะกอไก่นั่นเอง คำนี้จึงอ่านออกเสียงว่า พักนะคะ ไปกันต่อที่คำที่4นะคะสำหรับคำนี้ค่ะ เด็กๆคิดว่าคำนี้จะต้องออกเสียงอย่างไรคะ ระหว่าง ทัน หรือ ทัด จับเวลาค่ะเด็กๆ เฉลยเลยนะ และคำนี้นะคะเด็กๆอ่านออกเสียงว่า ทัดนะคะ เพราะมีพยัญชนะสอศาลาตามหลังรอหัน พยัญชนะสอศาลาอยู่ในตัวสะกดมาตรากด เวลาเขียนคำอ่านเราก็จะแทนด้วยพยัญชนะดอเด็กนะคะ ดังนั้นคำนี้จึงอ่านว่า ทัดค่ะ และก็มาถึงข้อสุดท้ายข้อที่ 5 กับคำนี้ค่ะเด็กๆ เด็กๆคิดว่าคำนี้จะต้องออกเสียงอย่างไรคะ ระหว่าง วัก หรือ วัน จับเวลาเลยค่ะ เฉลยนะคะ และคำนี้เราจะอ่านออกเสียงว่า วันนะคะเด็กๆ เพราะพยัญชนะนอเนนเป็นตัวสะกดที่อยู่ในมาตรากล เวลาเราเขียนคำอ่านเราจะแทนด้วยพยัญชนะนอหนูนะคะ และคำนี้ก็จะอ่านออกเสียงว่าวันนะคะ เป็นเสียงพยัญชนะวอแหวนประสมเสียงสระอะ และตามด้วยเสียงมาตราแม่กลนั่นเองค่ะ
ช่วงคำศัพท์น่ารู้ คุณครูอยากให้เด็กๆได้เรียนรู้ความหมายของคำศัพท์ที่เราได้เรียนกันในวันนี้นะคะคำแรกค่ะคำว่า ทศวรรษ หมายถึง รอบ 10 ปี หรือในช่วงระยะเวลา 10 ปีนั่นเองค่ะคำที่สองศตวรรษ หมายถึง รอบ 100 ปี หรือในช่วงระยะเวลา 100 ปีนะคะคำที่ 3 นิทรรศการ หมายถึง การแสดงสินค้าหรือผลงานต่างๆ ให้ผู้ชมได้เข้าไปชมค่ะคำที่ 4 วรรณคดี หมายถึง บทประพันธ์ที่ได้รับยกย่องว่าแต่งดี และคำที่ 5 อรรถรส หมายถึง ถ้อยคำที่ทำให้เกิดความซาบซึ้งค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆสำหรับการเรียนเรื่องคำที่ใช้รอหันที่มีตัวสะกดไม่ยากเลยใช่ไหมคะสำหรับการบ้านของคุณครูในวันนี้ก็ไม่ยากเหมือนกันค่ะ การบ้านจะอยู่ในเล่มแบบฝึกหัดภาษาไทยป.3 พว เล่มสีน้ำเงินนะคะ เด็กๆสามารถเปิดเข้าไปทำได้ที่หน้า 77 นะคะ ซึ่งในคำสั่งนะคะให้นักเรียนเขียนคำอ่านของคำที่ใช้รอหันค่ะ แต่ก็จะมีคำที่ใช้รอหันแบบมีตัวสะกดและไม่มีตัวสะกดปะปนกันอยู่นะคะ คุณครูเชื่อว่าเด็กๆทุกคนทำได้แน่นอนเพราะว่าเราเรียนผ่านมาแล้วนะคะสำหรับบทเรียนวิชาภาษาไทยในวันนี้นะคะ คุณครูแปรงก็ขอจบบทเรียนเพียงเท่านี้ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในบทเรียนครั้งต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ